เขาทำสามแบบนี้กับคุณนะคะ แปลว่าเขาไม่ได้รัก ดังนั้นหยุดตามตื้อเขาได้แล้ว สามสิ่งนี้ที่โค้ชเชมจะบอกมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ไม่เคยให้เวลาและความสำคัญกับคุณจริงๆจังๆเลยนะ คือคนลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเขารักคุณจริงๆนะ เขาจะให้ความสำคัญไม่ปล่อยให้คุณต้องรู้สึกเสียใจ หรือไม่ปล่อยให้คุณต้องรอ แต่เขาทำแบบนี้คือไม่ให้เวลาไม่ให้ความสำคัญ นั่นหมายความว่าเราอาจจะเทใจให้เขามากจนเกินไป การรักนะ รักได้ แต่รักแบบมีสติ ไม่ใช่ว่ารักแล้วก็หมกมุ่นให้ใครสักคนหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้มันจะไม่ work สำหรับคุณในอนาคตนะโค้ชบอกไว้ก่อนคือไม่เคยสนใจคุณเลย
ข้อที่สองก่อนเนาะ
หรือว่าไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเลยค่ะ คนลักษณะแบบนี้นะ คือเป็นฝ่ายที่ needy อย่างเดียว ต้องการให้คุณเอาใจอะไรต่างๆเขาอย่างเดียว แต่ว่าเขาไม่เคยสนใจ เวลาที่คุณรู้สึกเครียดไม่สบายหรืออะไร ก็แล้วแต่จะเป็นประเภทนี้นะคะ ข้อที่สามคือไม่เคยพยายามปรับตัวหรือว่ารักษาความสัมพันธ์เลย ซึ่งคนแบบนี้นะคะ มันจะไม่ค่อย work ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะ โค้ชพูดตรงๆ เพราะว่า คนที่ปรับ อยู่ฝ่ายเดียว วันหนึ่งคุณรู้สึกหมดแรงไหม อืม ในช่วง หนึ่งถึงสอง สาม สี่ ห้า ปีเนี่ยอาจจะยังไหว ไม่เป็นไรค่ะ หนูปรับได้ค่ะโค้ชหนูทำได้ แต่ทีนี้ในเรื่องของความรักมันไม่ได้อยู่แค่นั้นนะสิ บางคู่อยู่กันยี่สิบปี สามสิบ ปี คุณจะปรับแบบนี้ตลอดไหมอ่ะ คุณจะเหนื่อยไหม เพราะว่าในเรื่องของความรักมันไม่ใช่มีแค่เธอและเราสองคนนะ แต่ว่ามันจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเงิน เรื่องธุรกิจอะไรต่างๆ ซึ่งมันมีมากกว่าคำว่ารัก พอเราจะเลือกใช้ชีวิตครอบครัวคู่กับใครแล้ว ดังนั้นต้องเลือกให้ดีตั้งแต่แรกๆ เพราะโค้ชเชมเคยเจอคนที่มาปรึกษาโค้ชเชมนะ ที่มีปัญหาในเรื่องของความรักค่ะ ไม่ใช่แค่ เอ้ย เราจะคบยังไงให้เขาติดเราชอบ แต่มันจะมีในเรื่องของบางคู่อยู่ด้วยกันมา สิบ ปี รักพัง ห้า ปี รักพัง บางคู่ อ่า ยี่สิบ ปีนะคะ คุณคิดดูว่ามันสามารถเกิดได้ทุกช่วงขณะ ดังนั้นในเรื่องของความรู้เรื่องของความรักในเรื่องของอะไรต่างๆ ในเรื่องของการเข้าใจฝ่ายตรงข้ามเนี่ย โค้ชมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอย่างบางคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่กันมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย มันไม่ใช่แค่ คบเป็นแฟนนะ แต่มันครึ่งชีวิตทั้งหมดเลย แล้วมีฝ่ายหนึ่งที่มาบอกลา คุณคิดดูว่ามันพังทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นการเงินธุรกิจทุกอย่างมันพังหมดเลยนะ ไม่ใช่แค่รักนะคะ ดังนั้นเวลาเรื่องนี้พังเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะ โอเคไหม โค้ชเชมก็ได้รวบรวมไว้ทั้งหมดในคอร์สออนไลน์นะคะ จิตวิทยาเกี่ยวกับความรัก ซึ่งโค้ชอยากให้คุณเรียน อยากให้คุณได้รู้นะว่ามันสำคัญมากๆเลยในเรื่องของความรัก มันจะเป็นเกราะที่เวลาที่คุณมีรักหรือคุณมีคู่อ่ะ ช่วยให้คุณพยุงความรักของคุณแล้วเข้าใจคนของคุณมากขึ้น คือในเรื่องของความรักไม่มีอะไรซับซ้อน เข้าใจปรับให้ถูกจุด อันนั้นแหละคือคุณชนะ โอเคไหม ใครสนใจเรียนหรือว่าอยากจะพูดคุยสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่แอดชะเอม หรือติดต่อได้ที่ใต้ลิงก์นะ โค้ชเชมจะโพสต์ไว้แล้วคุณคลิกเข้ามาได้เลย โอเคนะคะ